สวัสดีค่ะกนกพรในเพจบ้านและที่ดินสวยจังหวัดนครปฐมนะคะ วันนี้พามารีวิวโครงการรินรดา 6 นะคะ โครงการนี้เรามี 7 ยูนิตนะคะ ปิดตัวไปแล้ว 2 ยูนิต เหลือเพียง 5 ยูนิตเท่านั้น ท่านใดสนใจ บ้านสวยๆวิวนานะคะ มีชั้นดาดฟ้า มีสระว่ายน้ำส่วนตัวขนาด 3 คูณ 4 3 คูณ 4 ใหญ่มากนะคะ เท่ากับห้องนอน 1 ห้องเลยนะคะ ลูกค้าท่านใด อยากมีบ้านในสไตล์พูลวิลล่า วิวนา รีบเข้ามาจับจองนะคะ พิกัด โรงเรียนการบินอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะ ห่างจากกรุงเทพเพียงชั่วโมงกว่าๆนะคะ ลูกค้าท่านใดเบื่อความแออัดในตัวเมืองนะคะ เบื่อความแออัดในเมืองหลวง อยากมีบ้านวิวนา อยากมีบ้านสไตล์พูลวิลล่า รีบทักกนกพรมานะคะ ในเพจของเรามีบ้านสวยๆหลายหลังแต่หลังนี้ สวยพิเศษวิวนา สระว่ายน้ำ เปิดตัวในราคาเพียง 2.79 เท่านั้นนะคะ รีบทักมานะคะ ก่อนที่จะหมดโครงการห้องน้ำเก๋มาก อันนี้นู่น อันนี้เป็นห้องน้ำในส่วนกลางนะคะ ห้องนอนห้องที่ 1ห้องนอนห้องที่ 2นะคะ ห้องน้ำในโซนห้องนอนนะคะ โครงการเรา สร้างบ้านด้วยใจนะคะ เสมือนบ้านตัวเอง ลูกค้า ท่านใดที่อยากจะปรึกษาเรื่องการกู้นะคะ ว่าผ่านไหมอาชีพนี้ผ่านไหม ต้องใช้เอกสารใดๆ ปรึกษาได้ฟรีนะคะ ปรึกษาได้ฟรีกนกพรยินดีให้บริการสวัสดีค่ะ